จากชาวจีนอพยพ กลายเป็นเจ้าของแบรนด์รองเท้าชื่อดังของประเทศไทย นันยางทำได้ยังไง มารับฟังกันครับ ย้อนในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ คุณวิชัยได้อพยพจากประเทศจีนมาเมืองไทย โดยมีเพียงแค่เสื่อผืนหมอนใบ ตอนนั้นก็ทำงานเป็นลูกจ้างโรงงานค้าเหล็ก แล้วก็เติบโตจนเป็นหลงจู้โรงงานไม้ พอปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด คุณวิชัยก็ทุบกระปุก และเปิดกิจการซื้อขายที่อยู่แถวสะพานพุทธ แต่แล้วเปิดได้ไม่นาน สงครามโลกครั้งที่สองก็เกิดขึ้น ยิ่งย่านสะพานพุทธย่านพระนครนี่โดนทิ้งระเบิดเป็นประจำ วิ่งหนีตายกันเป็นว่าเล่น ต่อมาเมื่อสถานการณ์ดีขึ้น ยังไงชีวิตก็ต้องสู้ใหม่ ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด เริ่มทำธุรกิจนำเข้า โดย import มาจากสิงคโปร์ และหนึ่งในนั้นก็คือ รองเท้าผ้าใบสีน้ำตาล พื้นยางน้ำตาล มีแบรนด์ว่าหนำเอี้ยะคู่ละ สิบสอง บาท แต่ด้วยความที่รองเท้าทนทานต่อการใช้งาน นั่นจึงทำให้ยอดขายเติบโต และนั่นเองจากขายสินค้าหลากหลายชนิด เลยเปลี่ยนมาขายแค่รองเท้าผ้าใบอย่างเดียว และก็ rebrand ใหม่จากหนำเอี้ยะภาษาแต้จิ๋วเปลี่ยนเป็นหนานยางภาษาจีนกลาง จนคนไทยเรียกติดหูว่านันยาง นั่นคือจุดกำเนิดของรองเท้าเก๋าๆ จากนั้นก็ตั้งโรงงานที่ถนนเพชรเกษมย่านบางแค ด้วยพื้นที่สี่ไร่ และเริ่มผลิตรองเท้า Made in Thailand คู่แรก และเริ่มออกลายผลิตใหม่ๆ จนได้รองเท้าที่มีพื้นสีเขียว เวลาเดินไปไหนมาไหนก็จะมีเสียงเอียดเอียด ซึ่งเรื่องนี้มาจากคุณเพียงศักดิ์ ซอโสธิกุล ทายาทรุ่นที่สอง ซึ่งอยู่ในวงการแบดมินตัน ต้องการพัฒนารองเท้าให้เหมาะกับนักกีฬา และปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นันยางก็เริ่มเล็งเห็นแล้วว่าตลาดที่ต้องจับมากที่สุดก็คือนักเรียน ซึ่งตลาดนี้จะมียอดขายอย่างต่อเนื่อง แต่ถึงอย่างนั้นยอดขายที่ขายดีที่สุดก็คือเดือนพฤษภา และนับวันแนวโน้มยอดขายก็จะต่ำลงเรื่อยๆ อาจจะด้วยเพราะเด็กเกิดน้อยลง รวมถึงรองเท้าอีนีบอย่างตาช้างดาว ภาพลักษณ์ของมันก็ดูโบราณ ต้องพยายามดึง product นี้ให้มันเหมาะกับวัยรุ่นมากขึ้น ด้วยการใช้โฆษณาต่างๆ และโปรโมชั่นแบบเมื่อก่อนที่จะมีของแถมให้ด้วย ปัจจุบันมันก็ใช้ไม่ได้แล้ว จึงต้องพัฒนาใหม่ๆ รวมถึงปั้น branding ให้มันมีอัตลักษณ์และคนคิดถึงมากขึ้น และตอนนี้นันยางก็เจอกลุ่มลูกค้าใหม่ ซึ่งอยู่ในกลุ่มลูกค้าเก่า ซึ่งก็คือเซปักตะกร้อ และนักกีฬาไทยก็เก่งตะกร้อมาก จึงได้ทำโฆษณาและส่งสินค้าออกต่างชาติ ให้ชาวต่างชาติรู้ว่าคนที่เล่นตะกร้อเทพ ใส่นันยางกันทั้งนั้น เพราะนันยางเก่าตั้งแต่รุ่นพ่อ